เริ่มต้นการศึกษาเรียนรู้ในภาคเช้า
พระอาจารย์จะ
ด้วยการเปิดใจใส่ธรรมะครับ
ถาม ว่าเธอคิดยังไงเมื่อเห็นภาพนี้ครับโซดาเห็นภาพนี้แล้วมีคำพูดอะไรอยากจะบอกพระอาจารย์ไหมครับ
เขาเป็นใครครับ
แพนครับคิดยังไงลูก
ขวามือคือ เป็นการบวช
ครับ
ส่วนซ้ายมือ ยิ้มแตกต่างกันกับคนละเพศ
แล้วครับเรนเจอร์ครับ
ก็ เขาบวชให้แฟนเขา
เขาบวชให้แฟนเขา มิกกี้ครับ
ชาติครับระลึกชาติ
ขอความเห็นหน่อยลูกเห็นภาพนี้แล้วคิดยังไงลูก
ระลึกแฟน
หน้าตาของพระ คล้ายๆเกย์คล้ายๆผู้หญิงคล้ายๆผู้หญิงคนนี้เลย
หน้าตาของพระคล้ายๆผู้หญิงรู้จักเขาได้เหรอลูก
ไม่รู้จักครับแต่หน้าตาเหมือนเกย์เลยอะครับ
โอ้โห เธอไปใส่ร้ายเขามากลูก
ไม่ได้ใส่ร้ายครับ
ปังปอนครับ ตอบพระอาจารย์หน่อยลูก
อ๋อมันคิดว่าภาพนี้คือด้านภาพด้านซ้ายมือคือก่อนบวชและภาพด้านขวามือคือบวชแล้ว
โอ้โห เป็นคนคนเดียวกันเลยเหรอลูกน้องเพชรตอบพระอาจารย์หน่อยลูก
ผมคิดว่านี่คือภาพ ของจากรายการเรื่องเล่าเช้านี้ครับ
โอ้โห
มันมีเลข3อยู่ผมจำได้มันเป็นสีส้ม
พระอาจารย์พยายามจะบอกว่า พระเนี่ยรักษาโรคหน้าพระก็เหมือนหมอนะ พยาบาลรักษาโรคไหมลูก รักษา
รักษา
แต่พระอาจารย์บอกว่าพระเนี่ยรักษาโรคทาง
จิตใจ
จิตใจพยาบาลก็รักษาโรคทาง ร่างกายมีภาพหนึ่งมาให้ดูลูกมองไปที่กรอบสี่เหลี่ยมกรอบนี้ลูกมองสี่เหลี่ยมกรอบนี้พระอาจารย์จะชี้แล้วก็ถามว่า <coughs> ใครเห็นอะไรบ้างครับน้องยูครับ
เห็นจุดตรงกลางเหมือนกันครับ
เห็นอยู่ตรงกลาง น้องมิกกี้ครับ
เห็นรูปเณร
ให้มองในรูปสี่เหลี่ยมลูกสี่เหลี่ยมเห็นอะไรบ้างลูก
เห็นขาวๆครับ
อ๋อเห็นขาวๆน้องเรนเจอร์ครับ
อยากจะเห็นอะไรก็ได้ตามจินตนาการ เห็นจุดแล้วก็เห็นคน
น้องเพชรครับ
ความว่างเปล่าพร้อมจุดกลมๆเล็กๆเอาไว้เสียบเข็มนาฬิกาครับ
โอ้ไม่เสียบเข็มนาฬิกาน้องโซดาครับ
ลูกตาแพะครับ
เห็นอะไรนะครับ
ลูกตาแพะครับ
เห็นตาแพะมันอยู่ไหนลูก จริงไหมที่คนเราชอบมองเห็นแต่ส่วนดำของคนอื่นนะลูก จริงหรือเปล่า
ก็ผมบอกว่าผมเห็นส่วนขาวด้วย
ไม่รู้ครับ
มีบางคนที่ตอบพระอาจารย์ว่าผมเห็นพื้นที่สีขาวครับ
ผม
อันนี้คือเขาว่าเป็นคนที่มองคนในแง่ดี แต่คนไหนที่บอกว่าผมมองเห็นแต่จุดสีดำพระอาจารย์ไม่ได้บอกว่าเธอเป็นคนอย่างนั้นนะลูกพระอาจารย์เพียงจะบอกคนส่วนมากคนส่วนมากเนี่ยมองเห็นแต่จุดเสียของคนอื่นไม่เคยพูดถึงส่วนดีของเพื่อนเลย
อยากรู้ไหมครับว่า
ลองมองดูนี่ อยากประสบความสำเร็จในชีวิต
ความสำเร็จของสามเณรน้อยแต่ละรูปคืออะไร
พระอาจารย์ขอถามหน่อยว่าความสำเร็จในชีวิตของเธอคืออะไรครับน้องโซดาครับ
ความสำเร็จในชีวิตของผมก็คือ ได้ทำสิ่งที่อยากทำ
ได้ทำสิ่งที่อยากทำให้คำจำกัดความมานะครับ น้องแพนครับสิ่งความสำเร็จในชีวิตของน้องแพนคืออะไรครับ
ความสำเร็จก็คือจะได้มีสมาธิ
มีอะไรนะลูก
สมาธิ
มีสมาธิมิกกี้ครับความสำเร็จในชีวิตของมิกกี้คืออะไรครับ
ตอนนี้เหรอคะ
ครับณตอนนี้
ขอให้ออกมาจากที่นี่ที
<laughs> ไม่เอาที่นี่ละเอาในชีวิตของเราเลยครับความสำเร็จ
ขอให้บวชเสร็จ
ขอให้บวชเสร็จ ขอให้บวชเสร็จนี่คือความสำเร็จแล้วใช่ไหมครับอย่างอื่นไม่คิดละ
อย่างอื่นเดี๋ยวค่อยคิด
เรนเจอร์ครับ
ไม่ต้องการเมื่อกี้อยาก
ความสำเร็จในชีวิตผมก็คือการได้ บวชให้พ่อกับแม่สำเร็จครับ
การความสำเร็จในชีวิตคือการบวชให้กับพ่อกับแม่
สำเร็จ
สำเร็จแล้ว
บรรลุแล้ว
น้อง
มิวอยู่มิวอยู่มิวอยู่
ว่าไงลูก
เรียนจบครับแล้วก็ไปเรียนเมืองนอกครับ
เรียนจบแล้วก็ไป
เรียนจบพอผมเรียนจบแล้วผมก็ไปเรียนเมืองนอกต่อครับ
อ๋อจะไปเรียนเมืองนอกต่อเฮดครับ
พอผมเรียนจบเสร็จครับผมจะ หา ที่ดีๆให้พ่อแม่อยู่ครับ
อ๋อเรียนจบแล้วหาที่นั่นคือว่าชีวิตเราประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
น้องเอิร์ธครับ
ความสำเร็จคือ ผมอยากจะดูแลปู่ไปตลอดชีวิต
อยากจะดูแลปู่ไปตลอดชีวิต
โอ้
เหรอครับ
ความสำเร็จ
ความสำเร็จของเรานี่เราภูมิใจแล้วใช่ไหมครับ
ภูมิใจครับ
ภูมิใจแล้วโอ้มีใครยังไม่ได้ตอบพระอาจารย์อีกมีไหมว่างกวางครับ
ผมจะตอบว่า ความสำเร็จในชีวิตก็คือ
ของเราเองของ
ปอนก็คือทำเป้าหมายของปอนได้สำเร็จครับ
เป้าหมายของปอนคืออะไรบอกพระอาจารย์ได้ไหม
เป้าหมายของปอนก็คืออยู่ให้ครบ1 เดือนแล้วก็สึกไปครับ
เป้าหมายตอนนี้ไม่คิดอะไรเลยลูก
เป้าหมายตอนนี้ก็คืออยู่ให้ครบให้ได้
โอ้โหอยู่ให้ครบไม่ได้ น้องยูครับๆแค่นี้ใช่ไหมครับถือว่าเราประสบความสำเร็จเขาบอกว่าจุดแรกเลยของคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยเราต้องหาจุดร่วมก่อนลูกหมายถึง
อยากทำงานดี
เราชอบอะไรลูกเราไม่ชอบอะไร
จุดต่างๆกัน
จุดต่างก็หมายถึงว่าอะไรเอ่ยที่มันแบบ เราไม่ชอบ
ไม่ใช่ตัวเอง
ไม่ใช่ตัวของเราเราพยายามมองให้มันออกหากเรามองสองสิ่งออกปุ๊บ เราก็จะเดินได้ครับเราก็จะมีเริ่มมีทางเดินแล้วเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา คิดว่าเราทำได้
มาผสมกัน
เป็นคนมีความขยันมุ่งมานะครับ ทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจ
ประสานใจ
ประสานใจด้วยพระอาจารย์ไปไวนะครับ
ร่วมทุกข์
ร่วมทุกข์ร่วมสุข
ร่วมสุข
แต่หากใครสามารถทนความทุกข์ได้ สามารถที่จะ ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้บางคนเมื่อเจอความทุกข์หนีครับแต่เมื่อเจอความสุข
ตำรวจพี่
รับ เข้าไปหาแต่ชีวิตมันต้องมีครบมันจะเป็นวงจรของมันนะลูกนะ ทีนี้พระอาจารย์ จะให้พวกเรายกมือขึ้นแบบนี้ลูกเอามือมาประกบกัน เราลองหลับตาครับมีสมาธิอยู่ที่มือทั้งสองข้างทุกคนปฏิบัติครับอยู่กับตัวเองให้ได้บอกตัวเองให้เป็น นั่นคือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต คนไหนก็แล้วแต่หากเธอจะร่ำรวยเงินทองสักแค่ไหนหากไม่มีปัญญา รักษามันเอาไว้ เธอก็ไม่สามารถ ที่จะอยู่ได้อย่างยั่งยืน ต้นไม้ ยังให้ความร่มรื่นแก่ชีวิต นกตัวนิดยังให้เสียงเพลงแก่โลกล่า ดอกไม้น้อยยังให้ความชื่นบานตา แม้นต้นหญ้าก็ยังให้ออกซิเจน แล้วตัวเราเกิดมาในโลกนี้ ทำสิ่งดีอะไรให้โลกเห็น กินนอนเล่นเท่านั้นหรือที่ทำเป็น ไม่ดีเด่นกว่าบรรดา ต้นหญ้าเอ่ยก่อนอื่นพระอาจารย์ขอพูดจากใจจริงเลยครับว่า พระอาจารย์ยินดีกับ พวกเธอมาก ตลอดวันแรกที่พระอาจารย์เห็นพวกเราจนถึงวันนี้ พระอาจารย์ดีใจ แทนพ่อแม่ของพวกเธอ พระอาจารย์นึกปลื้มใจแทนญาติๆของพวกเธอ พวกเธอมานั่งอยู่จุดนี้ได้พระอาจารย์คิดว่าพ่อแม่หลายคน ญาติของพวกเราหลายคน เก็บภาพนี้ไปจนถึงวันตายได้ครับ แต่เมื่อพวกเราบวชมาแล้ว
แพ้ไม่น่าดู
จะมีคำไหนที่ จะมาทำให้เราตั้งใจศึกษาเล่าเรียนได้
แล้วที่ทำบ้าเลยล่ะ
จะมีคำพูดคำไหนมาจรรโลงใจให้เราตั้งใจฝึกเรียนรู้วิชาชีวิตที่นี่ตลอด30วันให้ได้ครับ ไม่มีคำพูดไหนหรอกครับ ที่จะทำให้เรา มีกำลังใจนอกจาก คำพูดที่มันออกมาจากใจของพวกเราเอง พระอาจารย์คิดว่าหากเธอไม่เปิดใจยอมรับ หากเธอไม่เปิดใจที่จะเรียนรู้ ไม่มีใครมาบอกพวกเธอได้หรอกครับ ฉะนั้นสภาพจิตใจที่ยอมรับเกิดขึ้นได้ เพราะ พวกเธอสร้างมันขึ้นมา พวกเราหลับตาลงพนมมือขึ้น ตั้งจิตอธิษฐาน บอกกับตัวเองว่าตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เราจะเปิดใจ เราจะยอมรับ สิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา เราจะยอมรับ เรียนรู้ หรือเราจะปล่อยให้มันผ่านไปเลย ที่เสียเวลาเปล่าตั้งใจนะลูกนะยืดตัวตรงนะ ตั้งปณิธานในใจตัวเองว่า ต่อจากนี้ไป เราจะตั้งใจทำมัน เราจะไม่ทำมันเล่นๆเราจะไม่ทำมันขำๆ พระอาจารย์เชื่อว่าหากใครที่ตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานเรียบร้อยแล้ว ความสำเร็จมายืนอยู่รอของเธอ มายืนรออยู่ต่อหน้าเธอแล้วนะลูก นักปราชญ์ท่านบอกว่าหากใครจะทำอะไรก็แล้วแต่ หากมีความพอใจในสิ่งที่จะทำ มันสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ มันสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง30 วันมันเป็นเพียงแค่เสี้ยวของชีวิตของพวกเธอ หากเธอมีอายุ 80 ปี ระยะเวลานับเป็นวันเนี่ย มันเป็นหลายหมื่นวันมากที่เธอจะต้องฝ่าฟันมันไป 30 วันมันเป็นเพียงแค่ 0.01% ที่เธอต้องใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ครับ หากเธอปล่อยเวลามันผ่านไปโดยที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย มันก็เหมือนกับเธอ ยืนมองนาฬิกาเฉยๆแล้วเธอไม่ทำอะไรครับ ปล่อยให้ตัวเองนี่ เสียเวลาไปเปล่าเฉยๆครับ พระอาจารย์ขอฝากพวกเราไว้นะครับว่า ระยะเวลาที่เราอยู่กันที่นี่ ขอให้ความตั้งใจที่พวกเธออธิษฐาน ขอให้มันสำเร็จ ขอให้มันลุล่วง หากเธอนึกอะไรที่มันไม่เหนือวิสัยของมนุษย์ พระอาจารย์คนหนึ่งที่จะเป็นกำลังใจให้พวกเธอ ให้พวกเธอทำสิ่งนั้นให้มันสำเร็จให้ได้ เธอไม่ต้องสนใจหรอกว่าเธอเป็นใคร แต่เธอจงใส่ใจว่าเธอกำลังทำอะไร เขาบอกว่าการฟังธรรมะมันก็เป็น บุญ การตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็เป็นบุญ เราตั้งใจอะไรก็แล้วแต่ บุญเกิดขึ้นกับเราทั้งนั้น นะครับพระอาจารย์ให้กำลังใจพวกเราทุกรูปพระอาจารย์ขอขอบคุณ ที่พวกเรานั่งฟังพระอาจารย์อยู่ตรงนี้จนครบชั่วโมง
เมื่อเรียนรู้และเปิดใจกันไปแล้ว สามเณรน้อยก็มาหัดท่องบทกรวดน้ำกันอย่างพร้อมเพรียง
ช้าๆตอนแรกอ่านช้าๆให้ถูกตัวก่อน แล้วอ่านเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาคารัง
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ
อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิ
ชโต
สัพเพปเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถา
มานิโชติระโส ยะถา
แล้ว ต่อไปเราเอาจังหวะถ้าเราไม่จังหวะเราลืมได้นะเพราะคนมาเยอะๆเราประหมาย
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโร
โควินัสตุมา
เต
ช้าๆลูก ช้าๆครับ
สุขีทีคายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสา จังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
เพราะที่เราจะมีบุญให้โยมคือการให้พรนี่แหละพอเรา ฉันข้าวฉันอะไรเขาหมดแล้ว ต้องให้พร
ฉันข้าวไปแล้ว
แล้วเรามัวแต่เล่นแล้วก็ท่องไม่เป็นให้พรไม่เป็น
ให้พรเป็นครับ
ก็ไปค้าง
ให้พรครับ
ก็ไปติดที่บุญ
อายุวันโน
มันน้อยไป
เรา
ฉันเขาจนอิ่มแล้วให้แค่นี้ต้องให้เยอะๆกว่านี้หน่อย
ให้ ยา